แล้วจะมีไผ่สุกเนาะ นะครับ ดูครับ แค่2 ปีกว่าเองนะครับ โห งามไหมครับท่านผู้ชมสวนของเรานะครับ นะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวพ่อของซีครับก็จะมาทำการกางเต็นท์ครับที่สวนของเรานะครับ นะครับ อากาศตอนนี้ก็ร้อนนิดหน่อยครับแล้วก็ลมก็แรงพอสมควรเนาะนะครับสวนของเราก็จะอยู่ตรงข้างคลองหลวงเนาะคลองชลประทานนะครับ นะครับดูนะครับดูน้ำของ คลองหลวงของเรานะครับ โห ยังเหลือน้ำอีกเยอะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการเดินชมสวนกันเลยดีกว่านะครับ คือในส่วนทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเข้าเนาะนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของถนนครับตรงข้างคลองหลวงครับข้างคลองชลประทานนะครับ นะครับ สวนของเราก็ หลักๆก็จะมี ในส่วนของต้นไม้ครับหลากหลายนานาพันธุ์เลยนะครับนะครับก็จะมีก็ มะม่วงมะขาม มะพร้าวฝรั่งชมพู่ขนุนนะครับ หลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคลองชลประทานก่อนนะครับ โอ้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับเดี๋ยวเราเดินชมสวนกันก่อนเลยนะครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแคมปิ้งกันนะครับ ทำการกางเต็นท์นะครับนอนที่สวนของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็น คือในส่วนของศาลานะครับ น้อยๆนะครับ นะครับที่สร้างไว้เนาะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่าน้ำของเรานะครับดูนะครับ นะครับ ส่วนของท่าน้ำของเรานะครับ นะครับ นี่ครับ รถของเรานะครับ อุปกรณ์เพียบเลยนะครับ ของใช้ในการแคมปิ้งของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยว สัก3 โมงเย็นเนาะเดี๋ยวเราจะทำการ กางเต็นท์กันนะครับนะครับของใช้ต่างๆครับเอามาหมดแล้วครับ อันนี้นะครับอยู่ในรถคันนี้นะครับ เพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินชมสวนกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะครับไป นะครับเดี๋ยวเราเดินชมสวนกัน ก่อนเลยดีกว่านะครับนะครับ โหดูนะครับสวนของพ่อของซีครับ ก็ มีอะไรบ้างครับก็หลักๆเนาะก็จะมี มะม่วงนะครับฝรั่งนะครับ มะกอกนะครับกล้วยนะครับ ชะอมนี่เราจะทำการปลูกให้เป็นแนวนะครับ เป็นรั้วนะครับ และจะมีแคนะครับส่วนของ ข้างคลองหลวงข้างคลองชลประทานก็อาจจะมีพวก มะพร้าวเนาะนะครับ อันนี้คือ ริ้วเงินริ้วทองนะครับ ตัวนี้นะครับก็หอมนะครับ คือในส่วนของใบเนี่ยมันจะเอาไปทำยาได้ แล้วก็ในส่วนของ ลำต้นนะครับ จะหอมเนาะนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวนะครับฟากคลอง แล้วจะมีไผ่สุกเนาะ นะครับ ดูครับ แค่2 ปีกว่าเองนะครับ โห งามไหมครับท่านผู้ชมสวนของเรานะครับ นะครับ ปะเดี๋ยว เราเดินชมกัน เรื่อยๆแล้วกันนะครับ โหดูครับท่านผู้ชมครับ ขนุนครับ โอ้โห2 ปีกว่าครับ โอ้โหคือตอนนั้นยังเหนียวอยู่ครับเอามาลงนะครับ มะนาวก็มีครับขนุน ดูต้นกล้วยนะครับ ใหญ่ไหมครับโอ้โหนะครับ มะกรูดก็มีนะครับมะขามนะครับโอ้ ส้มก็มีนะครับ มะม่วงก็ นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย แล้วก็กระท้อนนะครับโอ้โหนะครับ ขี้เหล็กนะครับ ให้ร่มเงาหน่อยครับโอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ ก็ในส่วนของพื้นที่นี้ก็ มีประมาณ 22 ถึง 23 ไร่นะครับ ก็ ทำการแบ่งสรรปันส่วนก็จะเป็นในส่วนของนาเนาะนะครับ ส่วนของนาแล้วก็ส่วนของสวนนะครับ แล้วก็ส่วนของ บ่อปลานะครับนี่ครับ พุทรานะครับพุทรา ลูกใหญ่นะครับ ของเราก็มีนะครับ ส่วนข้างซ้ายก็ อาจจะมีในส่วนของดอกไม้ครับเอามาปลูกครับ ให้คุมหน้าดินนะครับนะครับ มีมะละกอด้วยนะครับ มะม่วงนะครับ ก็คือว่าเป็นสวนในเชิงเกษตรครับ ผสมผสานนะครับ นะครับ อากาศก็ ร้อนนิดหน่อยครับ ก็เลยเอา ในส่วนของบรรยากาศสวยๆครับมาให้กับ คือท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ โอเคครับ สวยงามมากครับ ก็ ส่วนของเขตแดงก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็คืออาจจะไกลนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนาข้าวนะครับนี่นะครับ ส่วนของนาข้าวเนี่ยเราได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ให้ในส่วนของพี่สาวเขาทำนะครับ นะครับ นู่นนะครับ ส่วนของเขตแดนก็จะอยู่ช่วงของต้นตาลนะครับนั่นนะครับ คือตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะยาวไปนู่นเลยนะครับ นู่นนะครับไปถึง ในส่วนของต้นตาล สามต้นตรงนู้นนะครับนะครับ แล้วก็ยาวไปถึง นู่นนะครับ ในส่วนของบ้านพักนะครับ นู่นเลยนะครับ นะครับ ตรงนู้นนะครับนะครับ ส่วนของนาตอนนี้เราก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้วเนาะ ครับ แล้วก็ในส่วนของพี่สาวก็ หว่านถั่วนะครับนะครับ ทำการหว่านถั่วนะครับนะครับ หัวนาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ โล่งๆนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของบ่อปลากันนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ส่วนของบ่อปลาเดี๋ยวเราจะเข้าทาง ด้านหน้าแล้วกันเนาะปลาครับโอเคส่วนของหน้าถนนก็ เดี๋ยวดูในส่วนหน้าถนนนะก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็ เราทำการปลูกต้นกล้วยไว้เขานะครับ ร้อนนิดหน่อยครับ เสียงอาจจะเพี้ยนนิดหน่อย <laughs> นะครับ ดูนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูเนาะโอเคในส่วนของ บริเวณนะครับ22 ไร่นะครับ ดูนะครับ ตั้งแต่หัวสะพานมานะครับคลองหลวงคลองชลประทานของเรานะครับ นะครับ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยครับ ตรง นู้นนะครับ จะเป็นในส่วนของ ต้นยูคาเนาะ โอ้ ร้อนมากครับวันนี้ แดดร้อน ลมก็แรง พอสมควรนะครับ โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับมีมะรุมด้วยครับ ดูครับโอ้ ออกฝักครับ เยอะมากเลยครับ มะรุมของเรานะครับ โอ้โห เดี๋ยวอีกสัก1 เดือนก็เอาไปแกงได้แล้วนะครับ มะรุมนะครับมะรุมใครเคยรับประทานมะรุมบ้างนะครับ นี่นะครับมะรุมของเรานะครับ ป่ะ เดินชม สวนกันต่อนะครับ อันนี้ก็คือกระท้อนนะครับ อันนี้คือกระท้อนครับ สะเดาครับสะเดาก็มีนะครับ สะเดานะครับ อันนี้นะครับ โอ้คือต้นสะเดา ดูครับท่านผู้ชมครับคือในส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ส่วนของสระน้ำเนาะ นะครับ โอ้ดูต้นมะขามครับ โอ้ใหญ่มากครับ ร่มเงานะครับ ป่ะเดี๋ยวให้ดูสระน้ำสักหน่อยนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับมะม่วงก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ดูอาจจะรกนิดหน่อยครับแต่ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ นี่คือ บ่อปลาของเรานะครับนะครับ ดูนะครับโอ้ดูครับ คือบ่อปลาของเรานะครับ นะครับโอ้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะพาชม ดงกล้วยของเรานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของดงกล้วยนะครับโอ้ดูนะครับ นะครับ ดงกล้วยของเรานะครับมีกล้วยหอมด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินชมกันต่อนะครับว่า มีอะไรบ้างครับ นะครับ ลมแรงครับสดชื่นมากครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ดูนะครับ นะครับ คือส่วนของสระนี้ก็จะมีในส่วนของต้นกล้วยนะครับ การ ลงต้นกล้วยเลยครับเพราะว่าในส่วนของต้นกล้วยเนี่ยจะเป็น อาจจะเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับคอยคุม หน้าดินให้สดชื่นนะครับ อาจจะลงพวกข่าตะไคร้ก็ได้นะครับ นะครับ คือบ่อปลาของเรานะครับโห อันนี้คือต้นลำไยนะครับ โอ้ชิวๆครับก็สามารถเอาเสื่อเอาอะไรมาปู โอ้โหเอามาพักได้นะครับตามนี้นะครับโอ้โห ไป เดินชมกันต่อเลยดีกว่านะครับ นะครับ สระนะครับน้ำใสมากครับ น่ากระโดดจริงๆเลยนะครับ <laughs> นะครับ โอเคเราลงต้นกล้วยไว้เนาะนะครับ เราทำการลงต้นกล้วยไว้นะครับ รอบสระนะครับ ครับอีกสัก 2-3 เดือนครับจะสวยงามมากครับร่มรื่นมากเลยครับ นี่ครับ ลำไยนะครับลำไยนะครับ ไม่ออกลูกสักทีเลยครับ ก็คงจะ ถูกใจหลายๆคนครับกับในส่วนของธรรมชาตินะครับในส่วนของ ไร่นาสวน แบบผสมผสานนะครับก็ มันคือความสุขทางใจของคุณพ่อของซีเนาะโอเค ก็ถือว่า เป็นบั้นปลายชีวิตนะครับก็ คงจะกลับมาอยู่บ้านนี่นะครับ ทำ อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอาจจะเลี้ยงไก่นะครับทำสวนทำนาข้าวทำแปลงผักอะไรนะครับก็ สามารถอยู่ได้เลยนะครับโอเคแบบพอเพียงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คุณพ่อของซีก็กลับมาสวนนะครับ ก็มาดูสวนไร่นาสวนของเรานี่นะครับ ก็รู้สึกมีความสุขนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันอีกหนึ่งทีนะครับ โอเคครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย